กำลังออกเดินทางไปถ่ำนาคา พี่น้องป.4 สวัสดีครับโอเค วันนี้มีก๊อคนเดียวแล้วก็กับเอเน่จัง แล้วก็แก๊งลูกเนรคุณ เขาจะไป ไหว้ถ่ำนาคากันแต่ว่าเนไปก็เลยไปด้วย อยากไปเดินเขาแหละก็จะไปดูว่ามันเป็นยังไงโอเคไป อยู่ที่สนามบินนครพนมนะครับ ก็คือก็เป็นสไตล์แบบว่าเก่าๆแต่อยู่ๆที่เช็คอิน ก็ modern ขึ้นมาเฉยเลย แล้วที่เหลือก็เป็น สไตล์เก่าๆเหมือนเดิม ไป ออกไปแล้ว พระธาตุครับ
จบแล้วเหรอ
<laughs> นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่รู้ พระธาตุเชิญชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ตรงบริเวณฐานของ พระธาตุแล้วนะครับ ชาวบ้านก็เดินกัน3รอบ แล้วก็ไหว้กัน เรียกว่าสัมผัสได้ถึงจิตศรัทธาอันแรงกล้า แต่ว่าเรื่องที่ก็สัมผัสได้แล้วก็ประทับใจมากจริงๆ คือแดดตรงนี้มันร้อนมาก ร้อนจนแว่นดำไปหมดแล้วอะแต่พื้นเย็นมาก ไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้ว่านี่มันเรียกว่าอะไร มันเป็นกระเบื้องอะไรไม่รู้ คือปกติเวลากระเบื้องร้อนๆมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่เป็นเลย มันเย็นเจี๊ยบเลย ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะว่าเขาใช้พื้นอะไรทำไมมันเย็นขนาดนี้ พระธาตุอันที่2ครับ พระธาตุเรณูนคร รายการอื่นคงจะมีอะไรบรรยายมากกว่านี้ แต่ว่ารายการนี้รู้แค่นี้ครับ ตรงนี้นะครับ ห้ามขายลอตเตอรี่บริเวณนี้ ที่ก็ไม่รู้บริเวณนับจากไหนแต่ว่า เราจะเลือกคุณป้าหนึ่งคนที่เรียกเรา เราก็จะซื้อคนนั้น
แต่ว่าป้ายนี้มีผลอะไรนะ
เนี่ย
100เดียวจ้า
สวัสดีครับ ต้องซื้อเลขอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้
คือเวลาซื้อเนี่ยเราเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องว่าเลขศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้เท่าไหร่ หลักการก็คือว่าเหมือนช่วยคนขายอะ เลขไหนที่คุณป้าคิดว่าขายไม่ดีที่สุดฮะ มีไหม
ก็มันขายดีทุกลูก
ขายดีทุกเลขเลยเหรอ
ทุกใบ ทุกเลขว่าพอได้ขายทุกเลข
99 2ใบก็ได้ครับ
คนละใบ
คุณได้ แล้วเขาบอกว่าห้ามขายแล้วยังขายได้เหรอคุณป้า
ขายแถวนั้นค่ะมันบังทัศนียภาพตู้
อ๋อห้ามขายฝั่งนั้น
อ๋อคือห้ามหันไปด้านนี้ แต่ว่าหันด้านนี้โอเค โอเค ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ก็หายข้องใจแล้ว ตอนแรกข้องใจว่ามันยังไง นี่คือพญาศรี สัตนาอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> นี่
อ๋ออยู่ <laughs> พญาศรีสัตตานาคราช เป็นพญานาคที่มี7หัว สวยงามตระการตา ที่สวยงามไปกว่านั้นคือข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้น เป็นประเทศลาว และที่ประเทศลาวนั้น <laughs> ภูเขาสวยมาก
ถ้าเราดูในแมปนะ
แล้วแบบภูเขาแบบว่าอย่างกับแบบในเรื่องชางฉีอ่ะ
เออเออสวยจัง
มันมีอันที่มันสูงมาด้วย นะ
ไหนนิ้วเธออยู่ไหนอะ
นี่ สวัสดีทุกคนตอนนี้ เป็นเวลา 5:25 น.กำลังออกเดินทางไปถ่ำนาคา สวัสดีคุณมด ทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะ สนุกไหม กินอยู่เหรอ เงาเท่นะเงาเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วนะ นี่คือ costume ของการไปถ่ำนาคานะครับ ก็มีถุงมือที่กะเอาไว้ว่ามันน่าจะต้องมีการปีนขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ย จุดประสงค์ของมันจริงๆก็คือกันหนาวโดยเฉพาะ
แล้วปลายนิ้วเหลือเต็มเลย
เพราะว่าแม่งหนาวมาก <laughs> แล้วกันหนาวได้ครึ่งเดียว แล้วก็นี่ก็ใส่กางเกงแบบกางเกงวิ่ง แล้วก็รองเท้าวิ่ง ว้าว ตามกำหนดการ 8 โมงเนี่ย เราต้องอยู่ประมาณครึ่งทางแล้ว นี่เรา ต้นทางอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย <laughs> ไกด์คือใครยังไม่รู้เลย <laughs> นี่ก็เป็นพญาการนาคราชอยู่ข้างล่าง แล้ว ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs>
ไหว้เป็นแบบว่า
ถ่ายอะไรอ่ะ
ความสิริมงคลไงก่อนจะขึ้นไป
นี่เรากำลังจะถึงจุดเริ่ม นี่คือยังไม่เริ่มนะ
แต่ว่าหอบแล้วนะ
<laughs> จุดเริ่มอยู่นู่น อยากให้ดูทางที่ขึ้นมา ที่สำคัญคือไกด์บอกว่า นี่ยังไม่ถึงจุดเริ่ม
เริ่มตรงไหนหรอ เริ่มเลยได้ไหม
นี่เราถึงจุด A เหรอ โอเค ไป
นี่เขาบอกให้ขึ้นไป 1,200 เมตร ไอ้ 1,200 เมตรนี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะพี่3 ชั่วโมงเลยเหรอ
3 วัน
สูงมากทุกคน ดูความสูงที่ขึ้นมา ตอนนี้ถึงจุดดี จุดดี จุดดีนี่เป็นป้ายแต่ในใจนี่คือจุดเลี้ยว เหนื่อยชิบ เขามีถึง L ใช่ไหมพี่ D E F G H I J
จุดอะดี
K L
จุดอะดีแต่กูอะไม่ดีเลย
อันนี้น้องไกด์ของเรานะคะน้องจูเนียร์
น้องจูเนียร์ น้องจูเนียร์บอกว่า
ทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังซื้อมา
เดินเกือบทุกวันบางวัน2 รอบ จุด E นะครับคนที่เร็วที่สุดหนูเคยเห็นว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่
ก็3 ชั่วโมง
ขึ้น2 ชั่วโมงลงชั่วโมงหนึ่ง
เขามาวิ่งตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนปกติมันต้องกี่ชั่วโมงครับ
บางคนก็6เยอะสุด8
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าก้าวเป็นยังไง
เขาบอกว่านี่คือหินปากปลาวาฬนะครับ มันดูยังไงเหรอไหนด้านหน้าไหนด้านหลัง
อ๋อโอเคนี่ตาใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
โทษเหรอ ไม่มันอาจจะเป็นแบบ
ปอนไปยืนตรงนั้นหน่อย
เป็นฟอสซิลของปลาวาฬดึกดำบรรพ์หรือเปล่า ใช่ป่ะ เราไม่รู้สมัยก่อนนี่อาจจะจมอะไรอันนี้คือเต่าไง
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหินปากปลาวาฬ
ปากปลาวาน
แล้วก็นี่คือปากใช่ไหม
อ๋อ
นี่เราอยู่กับคุณภัคพันธ์แห่งแก๊งลูกเนรคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณภัคพันธ์
สบายสบายครับ ใครว่าเหนื่อย
ทุกคนครับ <laughs> ไม่มีใครว่าไม่เหนื่อยเลยครับ สวยมากสูงมาก จูเนียร์อายุเท่าไหร่
15ค่ะ
15หนูอายุ15อย่างนี้หนูชอบมี YouTube ที่หนูชอบหรือเปล่า หนูชอบดู YouTube หรือเปล่า
รู้จักชื่อช่องแบบพี่น้องอะไรสักอย่างหรือเปล่า
Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest. Tell me, did you know?
แล้วก็หินนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่หินนี่ไม่ล้มลงมาเพราะว่ามีไม้ค้ำเอาไว้
อุ้ย
That you believe in me so painfully quiet and slow.
ตอนนี้เราถึงแล้วครับ เขาจะให้ขึ้นมาเป็นรอบๆ ใครเดินถึงก่อนก็มีสิทธิ์ไปจับบัตรคิวก่อน นี่คือท่าของการรอนะครับทุกคน ก็
ชิลแต่ว่า
นั่งรอมา เวลาที่รอนี่น่าจะมากกว่าเวลาที่เดินขึ้นมาอีก ตอนนี้เราก็เลยมีเซียนของการขอพรตรงนี้มาตบมือให้น้องจูเนียร์ครับ จูเนียร์นี่คุณขึ้นมาในรวมแล้วกี่ครั้งแล้วครับ
นับไม่ถ้วนค่ะไม่รู้
นับไม่ถ้วนเลยครับ แล้วครั้งไหนที่คุณประทับใจที่สุดครับ
ก็น่าจะ
ครั้งนี้
ประทับใจทุกครั้งค่ะ
<laughs> มีคนบอกครั้งนี้
ก็แต่ว่าครั้งนี้พิเศษหน่อย
อ๋อเหรอ ตรงไหนครับ ตรงไหน
ตรงที่ว่าแบบ เฮฮาพูดแบบตลอดทางเลย
อ๋อ เดี๋ยวพอลงไปเนี่ยมันต้องมีวิธีการไหว้ด้วย ต้องทำยังไงมั่ง
ตรงจุดขอพรของเราจะเป็นจุดที่จุดตรงพระในถ้ำนะคะ เน้นขอเรื่องสุขภาพการงานแล้วก็ ความมั่งคั่ง ร่ำรวยของเราเองนะคะ แล้วก็
สุขภาพการงานความมั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ
เฮ้ย 78 78
เน้นขอค่ะส่วนมากเขาไม่ได้ให้เลข
เขาพูดแล้วเหรอ
78ไป
อันนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรอ่ะ
เรียกว่าสวนลำตัวค่ะ
อ๋อเออมันเหมือนจริงนะมันโค้งเลยนะ
เหมือนมาก
นี่เราเข้ามาอีกหน่อยนึง อันนี้เอาไว้ขอพร แต่อันนี้คือหัวใจนาคา ขอให้พี่น้องป.4 1 ล้านซับปีนี้ครับ <laughs> เขาบอกว่าเป็นหินคลื่นน้ำ
รูปร่างเหรอ
เนยทำอะไร
ขึ้นไปตรงนั้น
มีเสลี่ยงไหม
ทำไมอะ
แล้วก็ลงมา
ตอนนี้ขยะทุกคนอยู่กับผมนะครับ
ดูนะคะคนบอกให้ขึ้นยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
อย่า
ขอไปตรงนู้นได้ไหม
อย่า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  ไม่รู้
ขึ้นไปกี่ขั้นขึ้นไปกี่ขั้น
100 กว่าขั้น
ไม่รู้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 
ไม่รู้
140 ขั้นค่ะ
อันนี้ก็คือน้องไกด์เขาบอกว่า ใครจะขึ้นก็ขึ้นไปเลยเดี๋ยวหนูรอข้างล่าง ตอนนี้ในหัวมีแต่คำว่าอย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 า
ยายา
สรุปมากันหมดเลยวะ
ขึ้นไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ใครมันเอาเจดีไว้ตรงนี้วะ คุ้มนะที่เดินขึ้นมาแนะนำให้ขึ้นมาเพราะว่ามันสวยจริงๆมันเห็นได้เกือบ360อ่ะมันมีแค่ตรงนี้ที่บังฝั่งนู้นแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นมันก็มองไปทางไหนก็สวยหมดเลย โคตรดี จูเนียร์นี่คืออะไร
เป็นเสียงที่หนึ่งค่ะ
เสียงที่หนึ่ง
เสียงไฮไลท์จุดหลักๆเลยใช่
คืออันนี้เลย อันนี้เลย นี่นะ
อ๋อนี่ไง
ที่เขาบอกว่าเหมือน ดูความเหมือน
เหมือนมาก
เหมือนมาก
เหมือนแบบเหมือนมากๆคือเหมือนเป็นเรื่องจริงอะเหมือนแบบ แต่ก็ความเชื่อเนาะเออ ถ้าเชื่อก็จะได้ในสิ่งที่สมหวังนะ
<laughs> เดี๋ยวให้เหมือนมันต้องมุมประมาณอย่างนี้ ต้องมุมประมาณอย่างนี้ อันนี้คือแบบว่าคนก่อนหน้าเราเขาแบบซัดกันนานมากแบบครึ่งชั่วโมงแล้วแถวยาวมากแล้วพวกเราก็เลยคิดกันว่าเราจะไม่ทำตัวอย่างนั้น ก็เลยเกิดเหตุการณ์ ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วขึ้น
ขอเดียวหนึ่งลูก
โอเค
เอาหัวไปล้านนะถ้าหัวล้าน
ขอให้หัวไม่ล้านสิ
ตอนติด
นี่พี่วอร์ม
เหมือนแบบเหมือนมากๆเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนแบบ เหมือนแบบขนลุกอะ
<laughs> ทุกคน นี่ไม่ใช่การถ่ายพี่น้องป.4 อีกต่อไปแล้ว นี่คือบันทึก เผื่อก็ตายไป นี่คือแรงเฮือกสุดท้าย ขอฝากช่องนี้ไว้ให้กับทุกๆคนด้วย จุดอะไรแล้ว
อีแล้ว
นี่ไงอีดอก
อีดอกไม่ถึงสักที
คือ อาจารย์ เราจะสามารถลงจากถ่ำนาคาได้อย่าง สบายใจ นี่คือเพลงที่ทำให้เรามีกำลังใจ ลงมาถึงข้างล่างได้ ก็ซัดไปทั้งหมด 7 ชั่วโมงครับ ก็เป็น 7 ชั่วโมงที่ถือว่าสนุก แล้วก็พอขึ้นไปแล้วบรรยากาศมันก็บิ้วนะ มันมีหินรูปงู มันมี ตำนานเต็มไปหมด แล้วก็อธิษฐานอะไรกันเข้าไป ก็ถือว่าเป็นทริปที่ดี หวังว่าทุกคนจะดูกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดในการทำพี่น้องป.4 แล้ว นะ ใครอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้นะครับ แชร์แชร์แชร์ คนเดียวเขิน แชร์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 